โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Bullet Angel นั่นเองทุกคนนะวันนี้ก็แบบว่ามันก็จะหมดซีซั่น5แล้วนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมเลยนะครับนะเข้าเกมสดๆร้อนๆให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับก็จะหมดซีซั่น5แล้วนะครับก็อยากจะลง rank เป็นครั้งสุดท้ายของซีซั่น5แล้วนะครับก็เก็บเอาไว้ดูเองแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะรอดูเลยละกันนะครับทุกคนอาจจะพูดแบบผิดพลาดเล็กน้อยนะทุกคนนะก็อยู่แพลทินัม IV นะทุกคนนะก็จะทำการเล่นปืนไอ้เจ้ากระบอกนี้ครับนะเดี๋ยว หาก่อน ไม่ได้กระบอกนี้นะครับกระบอกนี้มันแบบกระโปรกเกินไปนะผมก็จะเอาซีซั่น1นะครับนะเป็นปืน ซีซั่น1ครับนะแบบเป็นปืนไอเกมพันทุกคนนะ AK47 Angel นะทุกคนนะก็จะเอาปืนนี้ไปเล่นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอใส่เลยแล้วกันนะครับผมใส่ไปแล้วแหละนะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับ ลองเซตนี้ดิทุกคน เป็นปืนแบบ damage ค่อนแรงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู damage ดีกว่านะครับ นะ damage อยู่ที่35โอ้โห ตอนนี้ผมชำนาญอาวุธแบบครบทุกอย่างแล้วนะครบ15ขั้นแล้วนะทุกคนดูดิ ผมก็เล่นสีแดงนะครับสองอันนะครับแล้วก็สีเหลืองอันนึงนะครับเพราะว่า จะได้คุมปืนได้แม่นยำขึ้นนะครับทุกคนก็ damage นะครับอยู่ที่35เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้แบบรวมๆเลยเนาะ damage อยู่ที่35แล้วก็ความแม่นยำอยู่ที่66ทะลุ22นะทุกคนอัตราการยิง58การควบคุม42แล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับ71นะทุกคน ก็แรงนะครับปืนนี้ damage 35นะเดี๋ยวผมจะลง rank ให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะของซีซั่น5นะทุกคน ก็จะลง rank แบบว่า เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ TDM นะทุกคนนะ ก็ถ้าอ่านในผิดพลาดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะมา เริ่มเลยครับเริ่มเลยมาครับทุกคนได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะลองดูครับว่ามันจะได้ห้องไหนนะครับดูสิว่ามีคนเรียกโหมดไหนนะ เฮ้ย เลือกโหมดนี้เหอะโอ้โห ป้อมโบราณอีกแล้วครับทุกคน โอ้ ด่านนี้ผมแบบว่า โคตรไม่ชอบเลยครับ มันเป็นด่านพวก snipe นะครับที่เล่น snipe แบบโหดๆเนี่ยแบบว่า กินแบบกินขาดอะบอกเลย เฮ้ยผมไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่เลยเกมนี้ <laughs> ผมเตรียมใจแพ้ได้เลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมจะไม่ท้อเนาะ ก็ถ้าท้อ ก็ต้องห้ามท้อครับ <laughs> ง่ายๆเลยนะมา กระตุกครับกระตุกมากนะทุกคนผมขอบุกฐานเขาเลยดีกว่านะครับ จะได้แบบ สบายใจเล็กน้อยนะทุกคน โอ้โหติดเพื่อนว่ะเย็ดเข้ เพื่อนมึงมาได้แบบได้เวลาจริงๆกระตุก เฮ้ยเข้าไป29ทุกคน สวย สวยมวย เพื่อนกูไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะ <laughs> เพื่อนกูแบบทรยศหรือเปล่า โอ้โห เย็ดแม่กระตุกเหลือเกินโอ้โห กูนี่อย่างชอบเกมเลยวะ เจอคนแบบกระตุกมากอ่ะดูดิ โคตรชอบเกมนี้เลย ขอว่าหน่อยแล้วกันนะครับนะจะได้พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้โหหัวแตกไปดิ เกมมันดีนะแต่ว่ามันกระตุกไปหน่อยนะทุกคนไม่หน่อยแม่งกระตุกแบบโคตรเยอะ อ้าวระเบิดไปแดกเอาไม่โดน มาดิมาดิ อุ้ยเชี่ยมึงเห็นผมด้วยวะ โอ้ยิงโดนกูด้วย ยิงโดนได้ไงวะมีตาทิพย์ปะเนี่ย อันนี้ก็เป็นครบเซตเลยนะมีก็เป็นซีซั่นของซีซั่น1นะรุ่น เปิดไปแดกหน่อยเราอะ อุ้ยโดนครับแต่ว่า ไม่โอ้โหนี่ครับ ผมเกลียดครับเกลียดตะนงตะไนบัลลงบัลเลตห่าอะไรเนี่ยอร่อยง่ายเหลือเกิน มันเป็นด่านแบบระยะไกลๆนะผมไม่ได้ติดมาด้วยนะทุกคนผมคิดว่ามันจะไม่ได้นะด่านนี้อุ้ย <gasps> หัวหายหัวหาย อุ้ยโดนนะครับกระตุกเกินบางทีนะ ออกมา เห็นไหม โอ้โห กูนี่อย่างชอบเกมเลยว่ะกระตุกเกินบางที ตรงนู้นนะรวมกลุ่มกันใช่ไหม ไม่แตกว่ะทุกคนระเบิดไม่แตกแล้วนะ แต่ว่าเจ็บอยู่ บาลงบาเลตมาดิโอ้โหโดนอีกแล้วครับทุกคนเฮ้ย เริ่มร้อนแล้วนะเฮ้ยเริ่มร้อนแล้วนะ ไอเวรมึงจะไม่แตกจริงๆหรอวะ โอ้โหมันแตกได้แล้วเว้ยทุกคน แล้วมันก็เอามาล่อผมใหม่ ระเบิด ระเบิดมาอีกแล้วโอ้โหเวน สองลูกสองลูกติด แล้วเกมมันทำไมกระตุกจังวะเย็ดแม่โอ้โห เย็ดแม่เย็ดแม่ โคตรกระตุกอ่ะ อุ้ย โดนระเบิดตายด้วยเหรอ ว่าผมแบบ บุกฐานหน่อยแล้วกันนะครับ ผมขอบุกฐานหน่อยแล้วกันนะครับลอย sniper หน่อยแล้วกัน ติดอะไรวะ แตก <laughs> ไอ้เหี้ยงงเหรองงเหรอ <laughs> งงหรือเปล่าเรางงหรือเปล่า เฮ้ยยิงใครวะเอ้าโดนหลังยิงโอ้โห เน้นสนุกแล้วกันนะครับไม่เน้นแบบ เน้นเทพนะเกมนี้แบบ เทพไม่ได้นะทุกคนแม่งแหลกชิบหาย ขอโทษในคำหยาบคายนะทุกคนแต่มันแหลกจริงๆนะทุกคน โอ้ยแตกดิ มันลงมาล่างตัวหนึ่งด้วย สวย <laughs> กระโดดยิงก็โดนนะครับเนาะ โอ้แม่งบุกฐานแล้วว่ะ มีคนบุกฐานแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้แบบ เราแบบโดนนำเยอะมาก เน้นหาแล้วกันคลิปนี้ ไม่โดน โอ้ โอ้ โหเชี่ยมึงต้องแม่งขนาดไหนวะถึงแบบยิงกูโดนแบบ ไอ้เสื้อส้ม เป็นมวย เอาบุกฐานเหรอฮะ เอาเบิร์ไปแดกสักหน่อยไหม เอาเบิร์ไปแดกสักหน่อยไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ฝั่งโน้นมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน เพื่อนมึงจะตายไหมเนี่ย เรียบร้อยครับเพื่อนแตก โอเคครับจะช่วยเพื่อนไปสักน้อยนะทุกคน เพื่อนมันบุกฐานอยู่นี่หว่า ดีไม่ดีเราอาจจะแบบชนะได้นะทุกคน <laughs> ลาเพื่อนไปหนึ่งดอก อุ้ย มันยิงผมนะครับแต่ว่าไม่ตายนะ อ้าวไอ้ห่าตีเสมอ ได้หรือเปล่า อ้าวตีเสมอได้เฉย กูจะแพ้ไหมเนี่ย ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ผมจะเอาคลิปนี้ลงนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่กระตุกที่สุดนะครับของซีซั่น5นะเรียบร้อยครับเอ้ย48ขอตั้งใจหน่อยครับโอ้โหตัวเดียว ฝั่งนู้นได้49โอเคครับแพ้ ไป2ตัวนะทุกคนฆ่าไปได้10ตัวนะทุกคนตาย10ด้วยนะ โอ้โหเลขสวยเหลือเกินนะช่วยไป3นะช่วยเพื่อนไป3ตัวนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอจบซีซั่น5นะครับไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็มาเจอกันซีซั่น6ในวันที่9นะทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะ